สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการเล่น Basic Fingerstyle จากเพลง Intro แบบง่ายๆ จากเพลงตัวอย่างก็จะเป็นเพลงปลายสายรุ้งนะครับสำหรับเพลงตัวอย่างนี้นะครับสิ่งที่จะได้เรียนรู้ก็คือการเล่นในสัดส่วนของจังหวะที่เป็นสามพยางค์หรือที่หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นจังหวะหกแปดนะครับเอาละครับถ้าสนใจอยากจะฝึกพัฒนาทักษะตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาทบทวนการอ่านภาพจากสัญลักษณ์ภาพแถบประกอบการฝึกเป็นพื้นฐานก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะดีดสายที่หกนะครับสังเกตที่แถบประกอบ อันนี้คือสายที่หกสังเกตที่ไฟกระพริบนะครับสายที่ห้า สายที่สี่ สายที่สาม สายที่สอง แล้วก็สายที่หนึ่ง สำหรับสายที่หก ห้า สี่เราจะใช้นิ้วโป้งดีดนะครับชี้สามกลางสองนางหนึ่งประจำกับสายไว้แบบนี้เปรียบเทียบกับภาพแถบประกอบนะครับย้อนกลับไปดูใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่ค่อยคุ้นชินกับการอ่านภาพสัญลักษณ์แถบนะครับต่อไปเรามาดูในห้องที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายประกอบในตำแหน่งที่เล่นนะครับตัวเลขจะบอกตำแหน่งเฟรตที่เรากดในสายต่างๆนะครับตำแหน่งเฟรตมันจะเป็นเลขสามเห็นไหมครับเลขสามก็จะกดอยู่สายที่หกเพราะฉะนั้นเนี่ยในแถบตอนนี้ผมกำลังดีดสายที่หกอยู่ ที่ผมกำลังกดเลขสามนะครับแล้วก็จะมีเลขสามอยู่สายที่สองกับเลขศูนย์อยู่สายที่สามนะครับเลขศูนย์ก็คือตำแหน่งสายที่เราจะได้เล่นนะครับมันเป็นตำแหน่งสายเปล่าที่เราไม่ต้องกด ส่วนเลขสามเนี่ยเราก็จะกดสายที่สองเฟสที่สามแบบนี้ เห็นไหมครับว่าตัวเลขมันจะทับในเส้นของแท็บที่เปรียบเทียบกับสายของกีตาร์ที่ผมเปรียบเทียบให้ดูตอนต้นคลิปนะครับคราวนี้ในจังหวะนี้ตำแหน่งที่เราจะได้เล่นในสัดส่วนจังหวะแรกก็คือจังหวะที่หนึ่งเนี่ยเราจะเล่นสามโน้ตก็คือเอานิ้วโป้งเนี่ยไปจับสายที่หก แล้วก็นิ้วชี้สายสามกลางสายสอง เล่นตามลูกศรไปแบบนี้นะครับ คราวนี้ก็จะมีคำถามสำหรับมือใหม่ว่าแล้วทำไมเราถึงต้องเอานิ้วกลางกับนิ้วนางไปกดผมได้ออกแบบรูปแบบแล้วก็กำหนดนิ้วไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูจุดสีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับสีเขียวจะแทนนิ้วชี้สีเหลืองแทนนิ้วกลางสีแดงแทนนิ้วนางก็สีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยสำหรับหลักสูตรของ Nasorn กีตาร์ออนไลน์นะครับและให้มาดูภาพประจำแถบนะครับมันก็จะมีจุดที่เป็นสีเหลืองกับจุดที่เป็นสีแดงจุดที่เป็นสีเหลืองก็จะอยู่ในสายที่หกที่เรากดด้วย เฟสที่สาม กดด้วยนิ้วกลางนะครับ แล้วก็จุดสีแดงแทนนิ้วนางแล้วก็จะกดสายที่สอง เฟสที่สามนั่นเอง เอาละครับ ผมขึ้นภาพให้สังเกตแบบชัดเจนแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ก็กดหยุดนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปใหม่แล้วก็ฟังอธิบาย แล้วก็สร้างความคุ้นชินนะครับ พอชินแล้วนะครับ เราก็มาดูในจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีสามสัดส่วน อันนี้เรียกว่าสามพยางค์สำหรับคลิปนี้ผมก็จะอธิบายเน้นไปในส่วนของจังหวะที่เป็นสามพยางค์นะครับ ในหนึ่งจังหวะจะมีสามสัดส่วนย่อย ก็คือจังหวะที่หนึ่งเราจะเล่นเป็นแบบนี้ one and a เอาละครับ สัดส่วนที่ผมแนะนำให้นับก็คือ one and a two and a three and a four and a one ให้สังเกตตรงนี้นะครับ วิธีการฝึกสร้างสัญชาตญาณหรือว่าสร้างทักษะการจับจังหวะนะครับ ให้เราตบลงไปในจังหวะที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝึกตบเท้าไปเลยนะครับ ช่องของผมจะเน้นการสร้างทักษะพื้นฐานนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับการตบจับจังหวะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปผมก็จะอธิบายในส่วนของความเข้าใจในเรื่องของสัดส่วนจังหวะเป็นหลัก เพื่อให้นำเอาความเข้าใจนี้ไปฝึกพัฒนาทักษะการเล่นให้ถูกจังหวะถูกสัดส่วนนั่นเอง เพลงมันก็จะมีความ smooth ขึ้นถ้าเราฝึกจนเราถนัดชินคุ้นชินกับเพลงเพลงนั้นไปแล้วนะครับ ลองฝึกนับไปพร้อมๆกันนะครับ one and a two and a three and a four and a one กดหยุดกดย้อนไปฝึกนับแบบนี้ แล้วก็ตบจับจังหวะให้ได้แบบนี้ ผมจะเล่นในจังหวะที่หนึ่งถึงสี่ของห้องแรกให้ดูก่อนนะครับ เป็น one and a two and a three and a four and a one เอาละครับ ผมเล่นแล้วก็นับให้ฟังไปด้วยนะครับ ในจังหวะที่หนึ่งในตำแหน่งที่เราจะต้องเล่นก็คือ one and a นะครับ สัดส่วน and กับสัดส่วน a ที่เป็นสัดส่วนย่อยของจังหวะที่หนึ่งเนี่ย สัดส่วน and ก็จะดีดสายเปล่าเส้นที่สี่ ก็ใช้นิ้วโป้งดีดแล้วก็นิ้วชี้ดีดสายเปล่าเส้นที่สาม เล่นรวมกันเป็น one and a แล้วต่อไปนะครับในจังหวะที่สองมันก็จะมีการเดินทำนองแบบนี้ ในตำแหน่งที่เรากดในสายที่สองเฟสที่สามให้เราดีดในจังหวะที่สองนับ two แล้วก็นิ้วชี้เตรียมไปไว้เฟสที่หนึ่งสายที่สองนะครับแล้วก็เล่นพร้อมกับสายเปล่าเส้นที่สาม and นะครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางดีดนะครับสายที่สามกับสายที่สองแล้วก็สัดส่วน a ปล่อยนิ้วชี้ออกไปแล้วก็ดีดเป็นสายเปล่าแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอร์ด G นะครับคอร์ด G เนี่ยมันก็จะเล่นสองจังหวะ คอร์ดถัดไปก็จะเปลี่ยนคอร์ดเป็น D on F sharp นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองจังหวะแรกก็คือ one and a two and a คราวนี้ตอนที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยผมได้กำหนดให้ใช้นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเนี่ยสำหรับมือใหม่ตรงนี้ยังไม่ค่อยคุ้นชิน แต่ว่าดูไว้แล้วก็พยายามฝึกตามนะครับ นิ้วโป้งเนี่ยเราคล้องไว้ตรงนี้เลย ตำแหน่งนี้ของเฟสที่สองสายที่หกนะครับ เราคล้องไว้ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเราก็คล้องตรงนี้อยู่แล้วนะครับพอมาเปลี่ยนเป็น D on F sharp เราจะกด F sharp สายที่หก เฟสที่สองเนี่ยคือโน้ต F sharp เราจะเอานิ้วโป้งกด สังเกตนะครับว่านิ้วโป้งกดลงไปเราจะใช้ตรงนี้ ตรงโคนนิ้วชี้เนี่ยช่วยประคองนะครับแล้วช่วยบีบสายที่หกให้มันแน่น มันก็จะเกิดเสียงเบสนะครับ เอื้อมมือลงมาแบบนี้นะครับ กดนิ้วก้อยกับนิ้วกลางในจังหวะที่สาม นิ้วก้อยจะอยู่สายที่สองเฟสที่สาม แล้วก็นิ้วกลางจะอยู่สายที่สามเฟสที่สองแบบนี้ ลองเล่นรวมกันสามเส้นก็คือหก สาม สอง ของคอร์ด D on F sharp ในจังหวะที่นับ three and a สัดส่วน and กับสัดส่วน a เป็นสัดส่วนย่อยนะครับของจังหวะที่สามให้ดีดสายที่สี่กับสายที่สามตามไปด้วยแบบนี้ เราจะฝึกดีดสามพยางค์ได้เราก็จะต้องฝึกท่องให้ได้ก่อนนะครับ three and a แล้วก็จังหวะที่สี่ก็คือ four and แล้วก็สัดส่วน a แล้วก็ยกนิ้วก้อยออกแล้วก็กดนิ้วชี้สายที่สองเฟสที่หนึ่ง เล่นรวมกันตรงคอร์ด D เป็น three and a four and a แล้วก็ E minor นะครับ เอาละครับ จุดที่สังเกตนะครับ เห็นผมดีดแบบนี้ตั้งแต่จังหวะที่หนึ่งเลยก็จะเป็นแบบนี้ ผมจะดีดไล่โป้งชี้กลาง มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร ส่วนตรงจังหวะที่สามคอร์ด D ไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้ เราก็จะดึงมาแบบนี้เลย ถ้าเราเล่นแบบต่อเนื่องเป็น one and a two and a three and a four and a one เห็นไหมครับ มันก็จะได้แบบนี้ ห้องถัดไปเป็นสายเปล่าทั้งหมดนะครับ ในจังหวะที่หนึ่ง สัดส่วนย่อยก็คือมันจะมีเทคนิค hammer on ตรงนี้นะครับ ด้วยนิ้วกลางสายที่สี่เฟสที่สองนะครับ เราก็จะเล่นเป็น one and a ตรงเทคนิค hammer on นะครับ ให้มันอยู่ในสัดส่วนของมันนะครับ เราจะดีดก่อน ดีดสายเปล่าก่อน แล้วก็เคาะนิ้วลงมาอย่างรวดเร็วให้มันอยู่ในสัดส่วนของจังหวะของมันนะครับ ก็คือสัดส่วน and แล้วก็สัดส่วน a ก็คือดีดด้วยนิ้วชี้นะครับ สายที่สามสำหรับมือใหม่นะครับ เทคนิคมันจะทำให้เกิดการเล่นแบบติดขัดนะครับ ให้เราทำความเข้าใจกับสัดส่วนจังหวะก็คือ one and a one and a แล้วเราดีดแบบนี้ one and a one and a one and a แล้วก็ลงไปในจังหวะที่สองก็คือ two แบบนี้ต่อเนื่องไปเลยก็ได้ก็คือ one and a two one and a two นะครับ พอได้จังหวะที่สองแล้วนะครับ ตรงสัดส่วนที่นับ and กับ a ก็ดีดซ้ำในสายที่สี่กับสายที่สาม จังหวะที่สามมาดูเลยนะครับ จังหวะต่อไปเลยก็ดีดสายเปล่าเส้นที่สี่กับสายที่สอง เป็น three แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น pull off and แล้วก็ a เกี่ยวขึ้นแบบนี้ เล่นรวมกันเป็น one and a two and a three and a Four and a เอาละครับ จังหวะที่ สาม เทคนิค pull off แต่ว่าอยู่ในสัดส่วนของสัดส่วน and กับ a ก็คือสัดส่วน and เราก็จะดีดก่อนในสายที่ สาม ที่เรากดด้วยเฟสที่ สอง นะครับ ด้วยนิ้วกลาง and แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเป็น a นะครับ เราใช้นิ้วมือซ้ายในการ ทำให้เกิดเสียงก็คือเราจะยกนิ้วขึ้นแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลายกนิ้วขึ้นตรงเนี้ย มันอาจจะไปโดนสายที่สองนะครับ แต่ถ้าเราเล่นด้วยวิธีนี้ก็คือ ดีดมาแล้วเอานิ้วไปพักในสายถัดไป มันก็จะช่วยให้เกิด สายที่มีเสียงแค่เสียงเดียวได้ง่ายกว่านะครับ กับเกี่ยวขึ้นแบบนี้มันก็จะเกิด สอง เสียง ตรงนี้ไม่ต้อง fix ไม่เป็นไรนะครับ เกิดขึ้น สอง เสียงไม่เป็นไร เพราะว่ามันยังอยู่ในคอร์ด E minor เซเว่น อยู่นะครับ ในจังหวะที่ สี่ เราก็จะดีดสายที่ สาม four แล้วก็ and a ในสัดส่วน and เราดีดสายที่ สี่ เป็นสายเปล่านะครับ แล้วก็เคาะลงมาเป็น a แบบนี้ คอร์ด E minor เราก็จะเล่นเป็น one and a two and a three and a four and a แล้วก็ไปคอร์ด C คอร์ด C เราจะเปิดนิ้ว ชี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นสายที่สองเนี่ยเราจะเล่นเป็นสายเปล่า ให้สังเกตที่แถบเลยนะครับ ก็คือนิ้วนางไปกดสายที่ ห้า เฟสที่ สาม แล้วก็นิ้วชี้กับกลางเนี่ยเราก็จะประจำอยู่สายที่ สอง เราจะเล่นเป็นแบบนี้คอร์ด C นะครับ แล้วก็สัดส่วนที่นับ and แล้วก็จะกดนิ้วกลางลงไป and แล้วก็ a เกี่ยวขึ้นมาเป็น pull off นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วของคอร์ด E minor นะครับ ให้มันอยู่ในสัดส่วน and นะครับ แล้วก็สัดส่วน a ก็คือเกี่ยวขึ้นแบบนี้ทำนองเหมือนเดิมเลยนะครับของห้องก่อนหน้านี้ ส่วนคอร์ด B เราก็จะเอานิ้วชี้ไปกดสายที่ ห้า เฟสที่ สอง แล้วก็ดีดพร้อมสายเปล่า แล้วก็นิ้วกลางนะครับ กดรอไว้แล้วก็ pull off ขึ้นมาเป็น and a ในสายที่ สาม เฟสที่ สอง กับสายเปล่านะครับ แล้วก็ดีดสายเปล่าเป็นจังหวะที่ สี่ four and a ก็คือทำนองแบบเดียวกันอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนแค่สายเบสนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ในคอร์ดที่ใช้นะครับผม ห้องที่ สาม เล่นรวมกันก็จะได้เป็นแบบนี้ one and a two and a three and a four and a แล้วก็คอร์ดต่อไปก็จะเป็น A minor คอร์ด A minor กับคอร์ด D นะครับ คอร์ด D เนี่ยมันก็จะส่งเข้าท่อน intro ที่เป็นทำนองกีตาร์นะครับ ในห้องที่ หนึ่ง ถึงห้องที่ สี่ ก็จะเป็นทำนองร้องของท่อนฮุกเป็นเมโลดี้ของท่อนร้องนะครับ ส่วนเมโลดี้ของ intro ที่เป็นลายกีตาร์จริงๆ ก็จะอยู่ห้องถัดไปนะครับ เรามาดูห้องนี้ก่อนนะครับ มีอะไรบ้างก็คอร์ด A minor นะครับ เราก็จะเล่นคล้ายๆกับคอร์ด C ก็คือไม่ต้องกดอะไรก็ได้ แต่ว่าเราเตรียมนิ้วกลางไว้สายที่ สี่ เฟสที่ สอง แบบนี้ เราก็เล่นไปก่อนนะครับ ในจังหวะที่ หนึ่ง นับ one แล้วก็ในสัดส่วนที่นับ and แล้วก็ในสัดส่วนที่นับ a เล่นแบบนี้นะครับ ในสัดส่วน and เรากดรอไว้แล้วนะครับ นิ้วกลางเฟสที่ สอง สายที่ สี่ แล้วก็สัดส่วน a ก็คือนิ้วชี้ไปอยู่ใน A minor แล้วก็ถ้าเล่นเป็น A minor เซเว่น สายที่ สาม ก็เป็นสายเปล่าไม่ต้องกดนะครับ ก็จะเป็น one and a แล้วก็ two ในจังหวะที่ สอง เล่นเป็นสายเปล่าก็คือยกนิ้วชี้ออกเป็นสายเปล่า สอง เส้นสายที่ สาม กับสายที่ สอง แล้วเราก็จะใช้นิ้วนางเนี่ยเล่น pull off ในตำแหน่งนี้สายที่ สาม เฟสที่ สอง and แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเป็น a นะครับ แล้วก็คอร์ด D ย้ายนิ้วชี้เปลี่ยนไปสายที่ สาม เฟสที่ สอง เปลี่ยนให้ทันนะครับ ตรงนี้ฝึกช้าๆ เราก็จะเล่นทำนองเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นการเกาคอร์ดนะครับ แล้วก็ทำนองก็จะใช้นิ้วก้อยเนี่ยในสัดส่วน a ของจังหวะที่ สี่ มาอยู่ในสายที่ สี่ เฟสที่ สี่ แบบนี้ คอร์ด D นะครับ ในจังหวะที่ สาม เล่นเป็น three นะครับ ก็คือนิ้วชี้สายที่ สาม แล้วก็สายที่ สี่ เป็นสายเบส แล้วก็ and ก็คือซ้ำสายที่ สาม แล้วก็ a นิ้วนางไปรอไว้นะครับ ในสายที่ สอง เฟสที่ สาม รวมกันเป็น three and a จังหวะที่ สี่ นิ้วกลางนะครับ ไปรอไว้สายที่ หนึ่ง เฟสที่ สอง เห็นไหมครับว่ามันเป็นรูปคอร์ด D ไปเลย แล้วก็เกานิ้วนาง นิ้วกลางนะครับ สายที่ หนึ่ง กับสายที่ สอง แล้วก็เอานิ้วก้อยไปกดเป็นทำนองในสายที่ สี่ เฟสที่ สี่ เอานิ้วโป้งดีด แล้วเราก็จะไปทำนองที่เป็นท่อน intro นะครับเอาละครับ ท่อน intro นี้จะง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนไปทีเดียวเลย จะเน้นในจังหวะที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ตรงนี้เล่นให้ได้สำเนียงแบบนี้ก็คือเราจะดีดไล่ลงมาแบบนี้แล้วก็ hammer on ลงมาในจังหวะที่นับ one นะครับ one แล้วก็ a จังหวะที่เป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ให้นับเป็น สาม พยางค์ก็คือสัดส่วนยกตรงนี้ เป็นสัดส่วนที่อยู่ในรูปของเขบ็ตหนึ่งชั้นให้เรานับ a นะครับ เพื่อให้ใช้ความเข้าใจเดียวกันกับการเล่นเพลงที่เป็นสัดส่วนจังหวะ สาม พยางค์นะครับ ก็คือ one a two and a แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการกดสังเกตดูด้วยนะครับ ผมใช้นิ้วโป้งจับเฟสที่ สาม สายที่ หก แบบนี้ แบบนี้นะครับ ในจังหวะที่ หนึ่ง นับ one a แล้วก็จังหวะที่ สอง นะครับ เอานิ้วก้อยไปกดในสายที่ หนึ่ง เฟสที่ สาม เป็น two แล้วก็ and a แล้วก็คอร์ด A minor กดแค่นิ้วชี้ แล้วก็จะเล่นกับเบส three แล้วก็ a สายเปล่าเส้นที่ สาม แล้วก็ four and a ตรงนี้จะง่ายมากเลยนะครับ เอาละครับ ฝึกนับจังหวะไปด้วยนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยสร้างสัญชาตญาณไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเริ่มเล่นคล่องแล้วเราไม่ต้องนับจังหวะ มันก็จะเล่นเป็นสามพยางค์ได้ของมันเอง a two and a three a four and a one a two and a three and a four and a one สังเกตนะครับว่าจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ การเกาให้มันอยู่ใน step ที่กำหนดไว้ในแท็บเลยนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่จะสามารถแกะได้เองแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ฝึกมาตั้งแต่ห้องแรกนะครับ วิธีการอ่านภาพสัญลักษณ์แท็บ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแบบช้าๆนะครับ แล้วก็ลองกดหยุดกดย้อนแล้วก็ฝึกแกะตามไปด้วยความเข้าใจที่ผมได้อธิบายมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ลองฝึกแกะกันดูนะครับสำหรับท่อนนี้ก็เล่นไม่ยากแล้ว แล้วก็การฝึกเพิ่มพัฒนาความเร็วก็ใช้ metronome ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เป็นแอป Tempo นะครับ Tempo List ที่ผมเล่นขึ้นไว้ให้ตอนต้นคลิปนะครับ มันก็จะเป็นตั้งไว้ที่ หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ ตั้งเป็น สาม พยางค์ตามรูปภาพที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะมีติ๊กตอกตอก one and a two and a three and a four and a one and a two and a three and a four and a one ฝึกกับ metronome นะครับ เราเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บี พี เอ็ม ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความง่ายนะครับ จับจังหวะได้ง่ายขึ้น แล้วเราค่อยพัฒนามาที่ หกสิบเจ็ดสิบ บี พี เอ็ม นะครับ เพลงนี้จะกำหนดไว้ที่ เจ็ดสิบ บี พี เอ็ม ที่เป็น standard นะครับ master ตอนที่ฝึกเนี่ยผมก็กำหนดเป็น standard ของคลิปเนี้ยผมตั้งที่ หกสิบ บี พี เอ็ม แล้วก็เล่นให้ดูในตอนต้นคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอฝึกทำความเข้าใจได้แล้วนะครับ หลายคนอยากได้ทักษะแบบนี้ติดตัวไปตลอด ก็ฝึกให้เกิดความชำนาญกันไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจเรียนกีตาร์แบบออนไลน์ให้ผมเป็นโค้ชคอยกำกับคอยแนะนำดูแลการฝึก แล้วก็ควบคุมการฝึกให้อย่างมีวินัยนะครับ ก็สามารถสมัครเรียนกับผมได้ที่ข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ